อ่ะครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆเหมือนเดิมนะครับ ก็มารีวิวงานก่อนส่งคือเก่าครับ นะครับ ชุดลายพรางเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ผมกำลังย้อมสีใหม่อยู่นะครับ แต่ชุดนี้ก็เป็นชุดลายพราง ที่ผมหาไม่เจอนะครับ มันอยู่ในกล่องตั้งแต่ นานแล้วครับ ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนู่นแหละนะครับ ผมเพิ่งไปหาเจอ นี่ครับ ลายจะประมาณนี้เลยลายพรางนะครับ ลายพรางสวยๆครับผม นี่ เจียหลักเจียเนียนๆครับ เจียแล้วขัดเนียนๆไม่มีสากนะครับ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ถ้าเราเจียไม่ขัดมันจะถูกับสายเมนนะครับทำให้สายเมนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นขุยได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเราเจียหลักมันจะไม่เป็นขุยใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะครับ ใช้ ปีต่อปีไปเลยนะครับ แต่หนังถักมันเหนียวอยู่แล้วนะครับ ใช้งาน 2-3 ปีก็ยังไม่ขาดเลยนะครับ แต่ถ้าเอาดีๆหน่อยก็ ปีหนึ่งก็เปลี่ยนเองก็ได้นะครับเนาะ ไม่ยากเลยการเปลี่ยนสายนะครับ หยอดกาวนะครับ งาน หนึ่งชุดมีหยอดกาวแค่2ที่นะครับ คือตรงปลายตรงนี้นะครับ นี่ตรงปลายหยอดกาวกาวจะวิ่งเลยปืด หยอดใส่หลักนะครับหยอดใส่หลักแล้วมันจะวิ่งเองนะครับ นี่ข้างบนก็หยอดใส่หลักตรงนี้นะครับ มันก็วิ่งลงมานะครับ ประมาณ2หยด จุดละ2หยดนะครับ แค่นั้นนะครับ สายเมนตรงนี้ผูกสายเมนนะครับ การต่อสายเมนก็จะเป็นเงื่อนมัดตายนะครับ พอผูกแล้วแน่นเลยนะครับ ดึงแน่นๆแกะยากครับ ไม่ต้องหยอดกาวร้อนด้วยครับหยอดกาวร้อนไม่ดีนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้เชือกมันเปราะมันแข็ง มันจะขาดง่ายนะครับ ดังนั้นห้ามหยอดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ที่ห้ามหยอดกาวร้อนนะครับนะ นี่ คือการต่อปลายเอ็นครับ ตรงนี้นะครับ ห้ามหยอดปลายกาวร้อนเด็ดขาดนะครับ เวลาหยอดกาวร้อนนะครับกาวร้อนมันจะวิ่งลงมาตรงนี้นะครับวิ่งลงมา ไอสายเมนไอ สาย PE ข้างหน้านะครับ ไม่ทำให้แข็ง จะทำให้ PE กระด้างนะครับ ขาดง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องหยอดนะครับ เราดึงให้แน่นเอา นี่ดึงจะเนียนประมาณนี้เลยนะครับ มันจะใช้งานได้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ ห่วงก็เป็นห่วงเล็กๆนะครับ ผมดัดเป็นวงเล็กๆ วงห่วงตัวนี้เท่ากับรู ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้น เวลาแทงเข้าไปพอดีเลยนะครับนะเอ็นชุดนี้เป็นเอ็นเบอร์70นะครับ สีน้ำตาล ลูกค้าอยากได้ เอ็นเบอร์70บวง5นิ้วนะครับ กว้าง นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง5นิ้วนะครับ ก็จัดให้ตามสั่งเลยนะครับ นี่ วงเอ็นจะยืนอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ เอ็นไม่มีตกเลยนะครับ ถ้าเอ็นตกมันจะเข้าหลักแบบนี้นะครับมันจะอ่อนเข้าหลักแบบนี้ อันนี้ดูครับ เอ็นแต่ละชุดครับ เอ็นแต่ละเส้นทุกเส้นครับเพราะว่าเส้นทุกเส้นทุกอันนี้ทุกเอ็นนะครับผมจะย้อมเองนะครับผมไม่ได้ สั่งมาแล้วก็เป็นเอ็นสีขาวนะครับแล้วก็เอามาย้อมสีเองนะครับทำสวยเองทำให้เอ็นมันดีดเด้งดีนะครับ ย้อมงานย้อมเองมั่นใจทุกเส้นครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ สีสวยๆครับ เป็นชุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นสีพื้นๆปกตินะครับแล้วก็จะเป็นสี น้ำตาลใบไม้แห้งเหมือนเดิมนะครับนี่ งานเนียนๆครับผม อย่างเนียน ชุดนี้ชุดสุดท้ายมันหมานครับนี่รังเก็บอยู่นี่เด้อพี่น้อง รังเก็บ ก็เป็นขอบดำสีรุ้งคือเก่าครับ นะ นี่ประมาณนี้ครับ เวลาแพ็คของส่งก็จะใส่รังเก็บไปให้เลยนะครับ คืนแขวนนะครับนี่ คืนแขวนสีเขียวอ่อนก็จะมีอยู่ประมาณอีก2ชุดนะครับก็จะหมดนะครับก็จะทำเป็นสีน้ำตาล นะครับเหลืออีก2ชุดเป็นสีเขียวอ่อนนะครับงานจะประมาณนี้เลยนะครับ1ชุดก็จะมีกระดิ่งแถมให้นะครับ1ตัวแล้วก็เอ็นเปลี่ยนนี่เอ็นเปลี่ยนใส่ห่วงให้เรียบร้อยพร้อมเปลี่ยนครับถ้ามันบิดมันเบี้ยวสีเส้นนะครับ การเปลี่ยนเอ็นก็ตัดตรงนี้ออก แล้วเอาเอ็นตัวใหม่เสียบเข้าไปนะครับลนให้เป็นปมเหมือนเดิมเอาไฟแช็กลน ก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่ รายละเอียดงานครับการต่อปลาย ตอนเนียนสวยๆเลยครับ งานหลอดเชื่อมเอานะครับนี่ งานแข็งแรงแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับมีลูกค้าเมื่อ2ปี3ปีก่อนนะครับเขาเอาไปดักยังไงไม่รู้ครับไปติดกระต่าย รู้สึกว่า2 กิโล 1 ขีดนะครับก็ยังเอาอยู่นะ คืนแขวนครับผม ดักนกกวักติดดีมากๆครับแนะนำเลยใครดักนกกวักนะครับ แต่ถ้า ใครจะเป็นดักอีลุ่มดักไก่ป่าอะไรพวกนี้ครับแนะนำเป็นคืนหลักจะดีกว่านะครับ คืนแขวนใช้กับนกกวักสุดยอดมากๆครับ แค่เดินผ่านก็พอครับ ตำเครื่องรอได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอแพ็คของส่งลูกค้าก่อนนะครับนะสนใจแบบไหนก็ทักมานะครับเอาไม่เอาไม่ว่ากันนะครับผมงานก็ตามภาพ แล้วก็เดี๋ยว ติดตามผมไว้นะครับกดติดตามทาง ช่อง YouTube ไว้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามฝั่ง ทาง Facebook ส่วนตัวด้วย ก็ชื่อช่างเดิ๊บครืนหมานเหมือนกันนะครับ ผมจะแจกครืนนะครับ แจกครืนแขวนนะครับ แล้วก็แจกพวกครืนไก่คืออะไรต่อไปเรื่อยนะครับ เล่นทายเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขล่างนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดนี่ก็ไปติดตามเอาทาง Facebook แล้วกันนะแต่ที่แน่ๆก็ ฝากกดติดตาม ช่างเดิ๊บครืนหมานทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับ เพื่อการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอแพ็คของกันครับผมสวัสดีครับ มันหมานทุกชุด อย่างงาม